สวัสดีนะครับแฟนๆผมทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ กับเกม Pokemon heartgold Extreme นะฮะ Randomizer Nuzlocke นะครับ มางั้นเรามาลุยกันต่อเลยครับ และนี่ก็เป็น part แรกของเรานะครับ ใน part ที่0นะครับหรือ Zero นั่นเองนะครับ เราก็ให้เพื่อนๆโหวตกันไปครับ ก็คือ starter 3 ตัวนะครับ ก็จะมีโปเกมอนอยู่ 3 ตัวนะให้โหวตกันนะครับ ซึ่งเราก็ได้ผลโหวตมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลโหวตนี้เป็นเอกฉันท์สุดๆครับ แม่งคะแนนโคตรทิ้งห่างเลยไม่สงสารอีก 2 ตัวเลยนะครับมาครับมิโลคารอสครับเป็นฝ่ายชนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมนะครับมิโลคารอสครับคู่หูของเราคนแรกครับ เอาละได้มาแล้วครับมิโลคารอสนะครับเอาละชื่อนะฮะ ผมคิดไว้แล้วนะครับถ้าเกิดได้ตัวนี้จะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ ก็มีเพื่อนผมคนหนึ่งฮะเขาตั้งชื่อตัวนี้ไว้นะครับว่านาคีครับ ก็เป็นคุณมังกี้ฮักนั่นเองนะเขาตั้งชื่อเอาไว้แล้วผมค่อนข้างจะติดตากับมันมากเลยมิโลคารอสชื่ออีนาคี ไม่ <laughs> รู้จะพูดยังไงแต่คือโอเคชื่อนาคีแล้วกันมันดูจี้ผมดีผมชอบมาครับ เป็นไงผมมันตามหลังไม่เร็วเลยใช่ไหมล่ะ ก็ดีครับ เอาล่ะไปทำงานได้แล้วเจ้าเด็กส่งของไปหามิสเตอร์โปเกมอนเร็วๆเข้าล่ะ ครับนี่เราเป็นส่งของตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ถ้าโปเกมอนบาดเจ็บนะก็มาที่เครื่องรักษานี้แล้วกันนะนายควรจะเข้าใจใช่ปะโอ้โหเข้าใจสิครับผมเล่นมากี่ภาคแล้วครับศาสตราจารย์ ฉันขอโทษอย่าเพิ่งหงุดหงิดสิแม่ก็เดินทางไปแล้วกันนะเนี่ยไปที่เมืองเชอรี่โกฟนะเนี่ยแล้วขึ้นไปด้านบนครับผมได้ครับโอเคเข้าใจแล้วครับ แม่เป็นตัวส่งของแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย โอเคมางั้นเรามาเช็คโปเกมอนกันเลยนะครับมาเจ้านาคีของเราครับมีนิสัยอะไรครับผมอยากรู้จริงๆมาเป็นธาตุน้ำแข็งใช่ไหมโอ้ยเอ้ยเดี๋ยวตัวเมียนี่หว่าเฮ้ยนาคีเราไม่มีดุ้นเว้ย <laughs> เฮ้ยโอ้ตอนแรกนึกว่าเป็นตัวผู้นะเนี่ยเอ้ยเป็นตัวเมียเว้ย ดูครับนิสัย What the fuck โอ้ฮาร์ดดี้ครับนิสัยบ้าอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะเฮ้ย โอ้ยแมลงนี่มันจองล้างจองผลาญกันเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวนะโปเกมอน2ตัวนั้นก็เป็นแมลง2ตัวเราก็ไม่เลือกใช่ป่ะเราก็ไม่เลือกน้ำแข็งครับและมิโลคารอสครับนาคีของเราเป็นน้ำแข็งแล้วก็แมลงครับโอ้ยบ้าเอ้ยแพ้ไฟคูณ4ครับโอ้มันหนักหนักแบบชิบหายไววอดครับ มาดูท่ากันเลยนะฮะ ท่าครับมี4ท่านะครับมี Flare Blitz นะฮะ Knock Off Crunch และ Magnitude ครับนี่มันท่ากายภาพหมดเลยนี่หว่า มาดูที่ stat กันครับโอ้โห stat สูงนะฮะ Attack 19ครับ Speed 19ครับนี่มันสายตีนี่หว่า Ability นะครับเป็น Synchronize นะครับเป็น Ability ที่แบบว่าถ้าเกิดเราติดชาหรือว่าถูกพิษนะฮะ หรือติดสถานะพิษนะฮะอีกฝั่งหนึ่งครับก็จะติดเหมือนกับเรานะครับแต่เขาต้องใช้นะ โอ้นี่มันนาคีสายบูล้างผลาญโดยเฉพาะเลยนี่หว่าดูหน้าตามันไม่ค่อยน่าบูเท่าไหร่เลยนะที่สำคัญครับมันเป็นน้ำแข็งแมลงครับแพ้ไฟคูณ4ครับ โอ้นี่มันแย่สุดๆเลยนะเนี่ย จะเล่นยังไงวะอ่ะมางั้นขอปรับ speed หน่อยนะครับเป็น fast นะครับไม่น่าเลยนาคีเราจะเล่นยังไงวะ อ่ะเอานี่อะไรเนี่ย อ๋อเขาเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับเขามอบ potion ให้กับเราครับ2ขวดใช่ป่ะเอ้ยหรือ5ขวดวะ โอ้นายต้องรัก item ชิ้นนี้แน่ๆเลยไอ้หนูสลับมือมาอย่างเธอแล้วเนี่ยแล้วโปเกมอนเลเวลน้อยๆด้วยใช้ทีนี้เลือดเต็มเลยนะนั่นสินะครับมาอันออกมาที่แลบกันเลยนะฮะ อ่ะมาที่หมู่บ้านเอ้ยเมืองดิอ้าวเจอกับไลล่านะฮะกับมาริว ว่าไงครับไลล่าบูส เฮ้ยนายเลือกมิโลคารอสเหรอเออใช่ฉันเลือกมิโลคารอสก็เขาโหวตกันมานะจริงเหรอโอ้โหโปเกมอนน่ารักมากเลยอะแต่น่าสงสารอีก2ตัวจริงๆนะคะแนนโหวตต่ำแม่เกือบได้เล่น hard mode แล้วไหมล่ะเออก็จริงเหมือนเกือบได้เล่น hard mode แล้วไหมล่ะว่าแต่เธอต้องการอะไรไลล่า อ๋ออย่าลืมเอาโปเกมอนที่ได้มาไปอวดแม่ด้วยแหละว่าได้ตัวอะไรมาอ๋อเออรู้แล้วแล้วเจอกันแล้วเจอกันอ่ะไม่รู้ตามมาสิ โอเค อ่ะงั้นกลับไปที่บ้านของเรากันเลยนะครับคุณแม่ครับผมได้นาคีมาฮะแต่ว่าเขาแพ้ไฟคูณ4ครับคุณแม่ คุณแม่ให้กำลังใจผมหน่อยครับว่าผมจะรอดหรือเปล่า อ้าวไอ้ยาบูสโปเกมอนอะไรวะเนี่ยน่ารักดีนี่ศาสตราจารย์ให้มาเอาก็แง่สิก็ศาสตราจารย์ก็ต้องให้มาสิครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนบอกให้ผมเลือกตัวนี้ครับก็น่าดีใจอยู่หรอกแหมคนดูเขาโหวตให้เลยนะเนี่ยเชื่อมั่นในตัวคนดูสิเขาโหวตให้ตัวดีๆนั่นแหละ ก็เข้าใจก็ดีแล้วล่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะรับส่งของกับเขาด้วยเหรอลูก ดีแล้วดีแล้วหลายคนเขาเริ่มจากการส่งของมาก่อนได้ดีกันหมดทุกคน พยายามเข้านะลูกส่งเงินมาให้แม่เยอะๆล่ะ อ่ะนี่ซ่อมเสร็จแล้วนะโปเกเกียใช้เป็นเปล่าก็เป็นครับมันก็คือโทรศัพท์ดีๆนี่เองใช่ไหมแม่ ก็ใช่แหละมันคือโทรศัพท์ดีๆนี่เอง ก็อย่างที่รู้นะว่ามันเป็นโทรศัพท์น่ะแต่หัดโทรมาหาแม่บ้างนะแม่อยู่บ้านคนเดียวไม่มีใครเลยเหงาเหงาพูดแล้วก็เศร้าเดี๋ยวนะแม่ไม่ต้องร้องนะแต่ผมให้เงินแม่ทุกอาทิตย์เลยนะแม่แต่เดี๋ยวนะใคร แม่ต้องให้เงินค่าขนมผมนี่ไม่ใช่ผมให้แม่เอาหน่าลูกเปลี่ยนหน้าที่กันบ้างลูกเริ่มมีงานมีการมีอนาคตที่ดีแล้วนะอ่ะนี่เบอร์โทรศัพท์แม่เอาไปนะ ไม่ถ้าเกิดไม่มีเงินก็ โอนเงินเข้าบัญชีแม่ได้นะตามเบอร์โทรศัพท์นี้ ครับแม่ครับแม่แม่นี่หน้าเงินเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะมาออกมาข้างนอกกันเลยนะฮะ แล้วก็เดินไปทางซ้ายนะฮะ เอาละครับจะมุ่งสู่ถนน What the fuck <laughs> เดี๋ยวศาสตราจารย์เองครับมาอีกครับมีปัญหาอะไรฮะเดี๋ยวช้าก่อนช้าก่อนไอ้หนู อ๋อเธอได้โปเกเกียแล้วสินะอ่ะนี่ฉันจะมอบนี่ให้เลยนะอ่ะมีเบอร์ฉันด้วยแล้วกันอ่ะครับได้เบอร์ของ Professor เอมนะฮะ เอาละมีอะไรก็ call มาได้นะไอ้หนู ครับอ่ะไป งั้นลุยกันเลยเอาละครับมาที่ถนนหมายเลข29นะครับมางั้นเรามาลุยกันเลยจะเจอกับมอนตัวอะไรครับเป็นตัวแรกครับ ถนนหมายเลข 29 นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเจอกับมอนตัวอะไรนะ ก็อยากรู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะไปเก็บโปเกบอลนะครับ ตรงทางขวาบนก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นไอเทม ซึ่งไอเทมในเกมนี้นะฮะ มันจะถูกสุ่มหมดทุกอย่างนะครับ ไม่รู้จะได้ไอเทมอะไรบ้างนะครับ มาดูกันครับว่าชิ้นแรกจะได้อะไรเอ่ย ไม่เจอมอนเลยเหรอวะ อ่ะชิ้นแรกครับ What the fuck <laughs> โอ้ยได้ Flame Blade เดี๋ยวนะ นาคีนะฮะ เป็นแมลงน้ำแข็งนะครับ แพ้ไฟคูณ4ครับ มีท่าไฟที่แรงที่สุดในเกมครับ Flare Blitz นะฮะ แถมได้ Flame Blade เป็นชิ้นแรกครับ นี่กะให้นาคีของเราเทท่าไฟทะลุทะลวงทุกตัวใช่ไหมครับแม่ Flame Blade นะฮะจะทำให้ท่าไฟนั้นแรงขึ้นนะฮะถ้าจะไม่ผิดแรงขึ้น 20% ละมั้งถ้าจะไม่ผิดนะฮะ อ่ะมาลุยกันต่อครับไม่เป็นไรครับนาคีใส่ Flame Blade ครับนี่มันโคตรโหดร้ายเลยนะเนี่ย <laughs> แต่มันก็ดีอย่างนะครับตรงที่นาคีของเรานะครับมีท่า Flare Blitz นะครับแล้วก็มี stat ทางกายภาพค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ speed สูงด้วย มาครับเจอมอนครับมาดูครับโปเกมอนตัวนี้เจอกับตัว เลมเมเลดครับโอ้นี่โปเกมอนปลานี่นะมันเป็นน้ำใช่ไหมแต่ผมไม่เชื่อว่าไม่เป็นน้ำอ่ะ <laughs> เดี๋ยวดูนะผมจะลองใช้ท่า ไหนๆก็จะผมอยากดูของหน่อยแล้วกันอัด Knock Off แล้วกันครับ เฮ้ย ไม่จริงนะเอ้ามันถือเบอร์รี่ว่ะโอ้โหแล้วผมอุ้ยหลบได้หลบได้เกือบโดนแล้วไหมล่ะหินคูณ4ครับ แต่โชคดีไม่โดนมัน Knock Off มันเป็นธาตุอะไรวะธาตุมืดไม่เข้าครับงั้นจะท่า Magnitude แล้วกันครับ Magnitude ครับโอ้ยได้8ว่ะเดี๋ยวนะนี่เล่นเกมอย่างนี้ยังต้องสุ่มดวงอีกเหรอวะ มันมีโอกาส มันมีเท่าไหร่มีเลขเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ผมรู้ว่ามันสูงสุดถึง10นะครับ เคยต่ำสุดได้4มั้งรู้สึกต่ำสุดผมได้4นะไม่เคยได้ต่ำกว่านั้นน่ะ อ่ะมาเดินมาทางซ้ายนะฮะเข้าเมืองครับ Cherry Grove City นะฮะอ่ะคุณตาครับว่าไงครับคุณตาเหมือนดักรออะไรสักอย่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กส่งของคนใหม่เหรอ หลงทางหรือเปล่าไม่ต้องกังวลไปนะทุกคนมีจุดเริ่มต้นเหมือนกันเอางี้เอางี้เดี๋ยวฉันจะถ่ายทอดเองว่าสิ่งที่เด็กมือใหม่ต้องทำนั้นมีอะไรบ้างอ่ะงั้นมันมาตามมาตามมา เอะอะอะไรอ๋อเฮ้ยไม่อยากใส่รองเท้างั้นเหรอ ก็ใส่นี่ครับแต่จะให้ผมเดินเท้าเปล่าจากบ้านกันเหรอจะบ้าเหรอครับคุณตาไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น รองเท้าวิ่งอ่ะรู้จักป่ะรองเท้าวิ่งอ่ะจะวิ่งไวๆไง อ่ะตามมาตามมา นี่นะคือสวงสวรรค์ของโปเกมอนเทรนเนอร์ทุกคนโปเกมอนเซ็นเตอร์ยังไงล่ะ โปเกมอนบาดเจ็บเออาอะไรก็เข้าโปเกมอนเซ็นเตอร์ไว้ก่อนละกันนะ อ่ะต่อมาโปเกมาร์ทนี่ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันเลยนะไว้ซื้อยาแล้วก็โปเกมอนไว้จับมอนนึกภาพออกใช่ไหมอ๋อนึกภาพออกครับ อ่ะตรงนี้ต่อตรงนี้ต่อ ถนนหมายเลข30พอเดินขึ้นไปนะเตรียมตัวเป็นกระสอบทรายได้เลยมีคนต้อนรับนายอยู่เยอะแยะไปหมดเจ้าเด็กใหม่ แล้วก็ที่นี่นะมีบ้านของมิสเตอร์โปเกมอนด้วยอ๋อเหรอครับโอเคงั้นขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับคุณตาใช่ใช่ใช่อ่ะตรงนี้ต่อเลยนะ ตรงนี้ไม่ได้แต่กรมปราสาทหรอกนะนี่คือทะเลอย่างที่เห็นนะเดี๋ยวนะผมก็รู้ครับไม่ต้องอธิบายละเอียดขนาดนั้นก็ได้ครับคุณตาเดี๋ยวคุณตาเขาจะวิ่งไวไปไหนครับเนี่ยใจเย็นครับคุณตา นี่บ้านของฉันเองเป็นไงได้ความรู้ใหม่เยอะเลยสิก็ทำนองนั้นครับคุณตา นี่รองเท้าวิ่งตามสัญญานี่เอาของฉันไปใส่แล้วกันนะยังไงฉันก็แก่มากแล้วสืบทอดเจตนารมณ์ฉันด้วยแล้วกันบอกเลยนี่ของดีเลยนะไม่ได้ขาดง่ายๆฉันใส่มาทั้งหมดประมาณ60 ปีได้แล้วล่ะ เดี๋ยวนะคุณตานี่จะรีบไปไหนครับเนี่ย โอเคเอาอยู่ก็เข้าไปเลยเดี๋ยวนะแค่นี้เหรอ โอเค มางั้นเราเข้าโปเกมอนเซ็นเตอร์กันก่อนเลยนะครับมาวิ่งเข้าไปข้างบนครับ คุณจอยครับสวัสดีครับแหมไม่เจอกันตั้งนานครับแหมรู้สึกตัวเล็กขึ้นเยอะเลยนะครับ Gen 6 Gen 7นี่รู้สึกตัวคุณจอยนี่แบบน่ารักมากครับผมบอกในอนาคตก่อนเลยนะฮะเนี่ย ขอบคุณมากครับคุณจอยมาหิวเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคงั้นเราออกมาด้านนอกกันเลยนะฮะ โอเคมางั้นเราออกมาด้านนอกแล้วนะฮะงั้นเรามุ่งขึ้นไปด้านบนกันเลยนะฮะเพื่อไปหา มิสเตอร์โปเกมอนนะครับใครวะ เอาคุณตามีอะไรอีก เอาลืมไปฉันลืมให้นี่ไปสิ่งนี้จะช่วยเธอได้นะแผนที่งั้นเหรอครับโอ้ขอบคุณมากครับโอ้แผนที่จะได้ใช้ป่าวะเนี่ย คุณตาครับผมว่าคุณตากลับไปเถอะครับวิ่งเร็วมากเลยยังไงก็ขอให้โชคดีการผจญภัยบนโลกนี้นะขอบคุณครับคุณตามาเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ทำพูดอะไรเลยเจอเลยครับเอ้าเจอกับเลโมเลนเหมือนเดิมนะฮะสลับถนนหมายเลข30นะครับ เอาเจอตัวเดิมเหรอเนี่ยอ่ะ Flare Blitz ครับนี่ชนไปเลย อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่ามันเป็นโปเกมอนธาตุอะไรวะผมว่ามันน่าจะเป็นธาตุต่อสู้นะผมเดา เพราะว่ามันใช้ธาตุมืดแล้วมันไม่เข้าอ่ะไม่ได้จูดก็โดนธรรมดานะ Flare Blitz ก็โดนธรรมดา อ่ะมาดูอีกตัวหนึ่งครับเจอกับบีดูครับเดี๋ยวนะ มันก็อยู่ตรงนี้ด้วยหรือ โอ้โหนี่มันมีแต่ HM Slave เหรอเนี่ยอ่ะ Flare Blitz ครับนี่ตายแน่นอนครับติด Tempe ไปแล้วด้วยโถเจ้าบีดูครับเรียบร้อยครับแต่มี Recoil เนี่ย โอเคครับนาคีครับเพิ่มมา24ครับ EP ครับ นับว่ายังน้อยอยู่นะสำหรับถนนเส้นแรกนะฮะ อ่ะอีกตัวหนึ่งครับ มัน <laughs> ก็ยังโผล่มาครับเจ้าเลมเบอเรนเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับมานาคีครับเป่ามันเลยครับตรงนี้ครับผมจะใช้ท่า Flare Blitz รัวๆนะครับคิดว่ามันน่าจะใช้ได้นะฮะเดี๋ยวพอมันลดเยอะๆนะเดี๋ยวค่อยกลับไปที่โบเซนเตอร์แล้วกันนะฮะ เลือดเหลือ8ครับผมว่าน่าจะใช้ได้อีกทีหนึ่งนะ โอ้ EP 44ครับเรียกว่าเยอะครับโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มาโปเกบอลครับตรงนี้ยังเจออีกแล้วเดี๋ยวนะเดินแค่ 2 3 9ก็เจอแล้วว่ะ อ่ะเจอกับเลมเบอร์เลเหมือนเดิมนะฮะเลเวล4ครับเดี๋ยวนะถ้าเรา Flare Blitz มันจะตายปะวะงั้นลอง Flare Blitz อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะผมว่าน่าจะไม่ตายมั้งอ่ะ Flare Blitz ครับ มานี่นาคีสายกายภาพด้วยธาตุไฟแต่แพ้ไฟคูณ4เฮ้ยโอ้ยเนื้อหนึ่งโอ้ยเกือบละ โอ้ยเกือบได้เริ่มใหม่แล้วมั้ยโอเคโอเคผมจะไม่ใช้ท่าสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างนี้แล้ว ผมเคยพูดอยู่ในภาคมูนะว่าเราจะไม่ติดท่า recoil แล้วเพราะว่าเราตอนนั้นเราทำชิงชิงตายครับไวชาติตาย โอ้เอาใหม่ครับอ่ะ potion ครับไม่คงไม่กลับแล้วลุยต่อแล้วกันฮะถือว่าเป็นการไถ่โทษแล้วกันขอโทษนะนาคีเราเดือดร้อนไปหน่อย ได้ Black Sludge มาครับเป็น item ที่จะให้โปเกมอนธาตุพิษถือแล้วก็เพิ่มเลือดทุกๆ turn นะฮะงั้นเรามาเข้าบ้านหลังนี้นะฮะ รู้สึกว่าบ้านหลังนี้นะฮะเขาจะให้Apricot Box นะฮะถ้าจะไม่ผิดนะฮะมันเป็นเอาไว้เก็บเอาไว้ทำบอลนะฮะแต่รู้สึกว่าเราจะไม่ค่อยได้ใช้ละมั้งนะยกเว้นว่าจะบินกลับมาแต่คงไม่ใช้แหละเราคงจะใช้โปเกบอลแหละเนอะเอาโปเกบอลจับนะฮะมา โอเคได้เรียบร้อยครับ Apricot Box นะครับงั้นออกมาด้านนอกนะฮะแล้วเก็บนี่เลยนะฮะนี่ เขาเรียกว่าผลแล้วกันนะเขาเรียกว่าผลแล้วกันได้มาแล้วครับ green นะฮะ Apricot Box นะครับ โอเคได้ green มา green นี่บอลอะไรนะจำไม่ได้ เจอแล้วครับเจอกับตัว เจออะไรเอ่ยว้าวเจอกับสตาร์ลี่นะฮะนี่ร่างแรกของ Staraptor ครับเอ้ยน่าเล่นน่าเล่นน่าเล่นมางั้น Flare Blitz ไปเลยครับ Flare Blitz นี่นะโอเคตอนนี้ถนนเส้นนี้นะฮะถนนหมายเลข30เราเจอทั้งหมด3ตัวแล้วนะฮะเดี๋ยวนะเฮ้ย มันธาตุอะไรวะ เฮ้ยมันไม่โดนไฟว่ะมันโดนแค่ 0.5 เหรอ ธาตุอะไรวะธาตุน้ำเหรอหรือธาตุหินวะ เดี๋ยวถ้าเจอครั้งหน้าเดี๋ยวจะลองดูนะฮะอ่ะสำหรับเพจนี้นะครับเป็นเพจที่เอาไว้ใช้เพิ่มพลังโจมตีของธาตุพลังจิตนะฮะ ขึ้นมาด้านบนกันเลยนะครับ มาเจออีกตัวหนึ่ง เจอกับตัว เอาละมาเมื่อกี้เราใช้ธาตุไฟตีไปนะครับรู้สึกว่าจะโดนแค่ 0.5 งั้นลองอีกทีนึงครับเพื่อความแน่ใจแล้วกันนะฮะ มันเป็นธาตุไฟ มันการธาตุไฟจริงเหรอวะ เออจริงว่ะมัน is not really นะฮะ effective มันเป็นธาตุหินแน่ๆหรอผมว่าน่าจะเป็นธาตุหิน งั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเอาจริงๆแล้วงั้นเดี๋ยวลองแมกนิจูดดูแล้วกันนะฮะ มาเจอกับตัวอะไรครับเจอกับบีดูฟนะฮะ มาบีดูฟนายเป็นธาตุอะไรเราไม่รู้ว่ะแต่เราจะ Flare Blitz นายนี่แหละเอ้ยลองเปลี่ยนแมกนิจูดดูแล้วกัน อาจจะ มาเลขออกเลข7ครับ มาเลขดีเลขดีครับเลข7ครับ lucky number เฮ้ย super effective เฮ้ยธาตุอะไรวะ ธาตุไฟไม่เข้าธาตุหินก็ไม่เข้านี่อะไรวะ โดนดินคูณ2ธาตุอะไรวะ อีกตัวเจอกับสตาร์ลี่ครับงั้นเดี๋ยวเราจะลองแมกนิจูดดูนะฮะ แมกนิจูดนี่เป็นธาตุเสี่ยงดวงนะครับค่อนข้างจะ RNG เลยทีเดียวแมกนิจูดครับออกเลข7ครับ lucky number ครับนี่วันนี้เราโชคดีหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยฆ่าได้ครับเอ้ยไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่หินเหรอ อะไรวะน้ำปะวะน่าจะเป็นน้ำนะ เดี๋ยวบีดูนี่อะไรวะ นึกไม่ออกเลยนะเนี่ย มันโดนไฟธรรมดานะครับแต่ว่าโดนดินคูณ2นึกไม่ออกว่ะเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันอ่ะตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะฮะเป็นบ้านของมิสเตอร์โปเกมอนนะครับ โอเคมิสเตอร์โปเกมอน House นะครับโอเคมาถูกนะครับมีบ้านหลังเดียวนี่แหละงั้นเข้ามาที่บ้านของมิสเตอร์โปเกมอน House กันเลยนะฮะ มา โอเคเจอกับมิสเตอร์โปเกมอนแล้วครับอ้าวว่าไงบูธที่เธอใช่ไหมฉันเองนี่แหละเป็นคนส่งเมลมา แล้วไงฮะไปหยิบอะไรมาเอ่ย ไม่เดินช้าจังเลยเหมือนหนัก เอาสิ่งนี้นะให้กับศาสตราจารย์ด้วยล่ะนี่คือไข่ปริศนาโอ้ขอบคุณมากครับให้ผมหรือเปล่าเนี่ยเปล่าไม่ให้เธอให้ศาสตราจารย์บอกเลยศาสตราจารย์ต้องตกตะลึงมากแน่ๆกับไข่ใบนี้ บอกเน้นๆด้วยนะว่าไข่ใบนี้ไม่ได้หามาง่ายๆนะ ถ้าหาใบที่2บนโลกนี้ได้นะมานี่เลยครับมาตบหัวฉันได้เลยขนาดนั้นเลยเหรอครับใช่จริงๆ การพัฒนาโปเกมอนน่ะเป็นอะไรที่วิเศษมากๆประโยคนี้เนี่ยก็มาจากศาสตราจารย์ชื่อดังศาสตราจารย์ออคิกไงล่ะ เธอจะกลับไปหาศาสตราจารย์เอมใช่ไหมอ๋อใช่ครับ งั้นเอาบอลมาเดี๋ยวฉันฮิวให้มาพักก่อนพักก่อนโอ้เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับ ตะกี้เราก็เสียยาไป นี่ก็เป็นศาสตราจารย์ชื่อดังนะครับศาสตราจารย์ออคิก แอมแอมแหมคุยกันอยู่2คนเลยนะมองข้ามกันอย่างนี้เลยเหรอฉันศาสตราจารย์ออคิก เธอใช่ไหมบูธน่ะอ๋อใช่ครับใช่ฉันเป็นเพื่อนของมิสเตอร์โปเกมอนน่ะอ๋อครับโอ้มีคนดันถึง2คนผมนี่โชคดีจริงๆเลยอ่ะ ฉันได้ยินมาว่าเธอน่ะเป็นเด็กส่งของให้กับศาสตราจารย์เอ็มงั้นเหรอทำไปนะได้ดีทุกคนเลยล่ะโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณแม่ก็พูดอย่างนั้นเหมือนกันครับโอ้นี่โปเกมอนเธองั้นเหรอโอ้แรงนี่ว่าจะมาจากไหนเนี่ยโอ้โหศาสตราจารย์ให้มาครับโอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ยกว่าจะเปลี่ยนร่างได้นี่ต้องประกวดแล้วก็ไม่กระเทถือของเปลี่ยนร่างนะเนี่ยนับว่าดีมากเธอนี่โชคดีจริงๆนะได้โปเกมอนตัวนี้มาเนี่ยมันชื่อนาคีครับโอ้โหชื่อดีชื่อดี ดูเหมือนเธอเนี่ยจะเชื่อใจได้สินะ ไหนๆก็เป็นเด็กใหม่แล้วเนี่ยฉันขอมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเธอแล้วกันนะอ่ะนี่โปเกเด็กเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเอาตั้งแต่ Gen 1ยัน Gen 4เลยนะ Gen 5ถึง Gen 7ไม่มีนะอ้าวแล้วมันล่าสุดยังไงครับศาสตราจารย์ก็มันล่าสุดของโลกนี้ไงถามอะไรแปลกๆเอาละตอนนี้นะฮะเราก็ได้โปเกเด็กมาแล้วนะครับสมุดภาพโปเกมอนนะครับจากศาสตราจารย์ออคิก ยังไงก็ฝากเก็บมอนให้ครบด้วยล่ะเดี๋ยวนะโลกนี้มัน random นะครับศาสตราจารย์แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา บูสหวังว่าครั้งนี้คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะที่เจอกันเอาล่ะงั้นมาแลกไลน์กันหน่อยเอ้ยโปเกเกียไม่ใช่ไลน์ ทำไมอยู่ไลน์มันเข้ามาสมองวะเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยเนี่ย โอเคเรียบร้อยครับมา พูดซะยาวเลย ตอนนี้ก็จำเนื้อเรื่องได้แหละ <laughs> อ่ะโอเคออกมาด้านนอกกันเลยนะฮะ อ่ะออกมาที่ถนนหมายเลข30เหมือนเดิมฮะอ้าวศาสตราจารย์เอ็มโทรเข้ามาครับ ฮัลโหลบูธเหรอ เกิดเรื่องใหญ่แล้วนี่มันแย่สุดๆเลย ฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย เอางี้รีบกลับมาด่วนเลยนะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางสายดื้อๆอย่างนี้เลยครับศาสตราจารย์อ้าวเอาให้ผมกลับเลยเหรอ โอเคงั้นเราจะกลับไปที่ แลบของศาสตราจารย์นะครับ อ่ะเจอมอนครับมีตัวใหม่ไหมครับนอกจาก3ตัวแรกนะฮะที่เราเจอยังกลับมาเจอที่เรมเบเลตเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนะเรายังไขปริศนามันไม่ได้นะฮะเนี่ย ตีธาตุมืดไม่ได้ไม่ได้จูบ Flare Blitz ไม่เข้าอะ what the fuck เฮ้ย แฟลชไฟ มันเป็น ability แฟลชไฟครับใช้ธาตุอู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เหลือสองเหลือสองมัน Flare Blitz ใส่ว่ะเราแพ้ไฟคูณ4นะครับเนี่ยโอ้เหลือ2ครับนึกว่าโชคดีจริงๆครับ เดี๋ยวนะแกมีธาตุไฟด้วยเหรอวะ ออกเลยครับหนีเลยครับไม่สู้ไม่สู้ โอ้ย ไม่เอาแล้ว potion potion โอ้นาคีลูกพ่อ โอ้ เดี๋ยวก่อนอีกคนหนึ่ง มันประมาทไม่ได้ว่ะเมื่อกี้มันมี Flare เมื่อกี้มันมี ability แฟลชไฟด้วยอ่ะมันใช้ธาตุไฟไม่ได้ครับ ดังนั้น ไอ้นี่มันคบไม่ได้ว่ะ <laughs> มาครับเจออีกตัวหนึ่งครับเจอกับตัวอะไรครับ เจอกับบีดูครับโอเคงั้น ผมว่าไอ้เลมเมเลตเนี่ยมันน่าจะมี2 ability ครับอีก ability แรกของเราที่เราเจอตอนแรกมันคง ability อะไรไม่รู้อะแต่ว่า ability ที่2มันคือแฟลชไฟครับ มันน่ากลัวจริงๆครับแฟลชไฟคือเซอร์ไพรส์มากอ่ะคือไม่รู้ว่าจะมีแฟลชไฟอยู่ข้างหน้าด้วยอ่ะโอ้แล้วมีธาตุไฟนะ Flare Blitz อ่ะ เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้อันนี้แค่มอนตามทางอ่ะเนี่ยเทรนเนอร์จะขนาดไหนวะเนี่ย มาครับกลับมาข้างล่างเลยครับกลับมาที่เมืองเชอร์รี่โกฟนะครับเข้า Pokémon Center ก่อนเลยนะครับ โอ้ไม่ไหวครับโอ้คุณจอยครับทำไมโลกนี้มันโหดร้ายเนี่ยครับเนี่ยโอ้น่าจะเข้าใจว่าโลกนี้มันโหดเหี้ยมมากและทารุณแหมเป็นไงล่ะนี่แค่พ้นป่าถนนแรกนะเนี่ยแหมต่อไปจะขนาดไหนล่ะนั่นสิครับคุณจอย ผมไม่ไหวแล้วครับคุณจอย ผมจะร้องไห้ <laughs> มัน Flare Blitz ใส่อ่ะไอ้บ้ามีแฟลชไฟต่างหาก งั้นเราเดินกลับเลยครับอ้าว What the fuck เจอกับผู้แข่งนี่ว่าลืมไปเลยอ่ะ ว่าไงครับ เหมือนจุดๆไม่พูดไม่จาเลยเหรอแกคือคนที่ได้มอนจากแลบนี่นาบ้าชะมัดเลยอ่ะดูเหมือนจะได้ลองของกันแล้วล่ะเดี๋ยวนะเรามีนี่นะเว้ยนาคีเนอะไม่กลัวอยู่แล้วแกเป็นพวกแมลงใช่ไหมโอ้ปากดีเหมือนกันนี่ มีพวกมันดีๆแล้วอย่าคิดว่าจะชนะฉันได้นะเว้ยฉันจะแสดงพลังของพวกแมลงที่แกดูถูกให้แกเห็นเองมาเลยมา ว่ะยังไม่ตั้งชื่อให้มันนี่หว่าตั้งชื่อมันว่าอะไรดีวะอ่ะมาดูครับว่าเขาส่งโปเกมอนตัวอะไรมาครับมาเลย ส่งเจ้าโวบีมาครับโปเกมอนแมลงนะที่เราเลือกตะกี้เอ้ยที่เราไม่เลือกตะกี้นะครับมาแมลงใช่ไหมเอาไปเลยครับ Flare Blitz นี่เอ้ยไม่ดูนี่มันธาตุอะไรแมลงเฉยๆใช่หรือเปล่าเหมือนจะใช่ครับเสียงอย่างนี้ใช่เลยครับ super effective ครับ ธรรมดาธรรมดาว่ะเฮ้ยมีดีกว่านี้ปะวะ ขอบคุณมากเลยนะเว้ยสำหรับ EXP นะโอ้โห level up เลยครับเลเวล7ครับสำหรับนาคีครับแต่ว่าผมคิดว่าโปเกมอนตัวต่อไปเนี่ยของมันเนี่ยน่าจะเป็นตัวเดิมนะไม่เหมือนกับภาคของ Omega Ruby ที่มันสุ่มไปเรื่อยๆนะฮะ ฝากไว้ก่อนเถอะ อยากรู้สินะว่าฉันเป็นใครอ่ะว่าแต่นายเป็นใครวะ ฉันคนนี้นะโอ้โหแม่งปากดีจริงๆว่ะฉันคนนี้นะเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ที่เก่งที่สุดในโลกจงจำเอาไว้แม่มีการผลักตัวเราด้วยนะเนี่ยหาอะไรวะมองหาอะไร เอามานี่ trainer card ของฉัน โถชิบหายแล้วเห็นชื่อฉันจนได้ อ้าว เดี๋ยวนะฉันยังไม่เห็นว่าแกชื่ออะไรอ่ะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราตั้งชื่อกับมันทีหลังแล้วกันนะฮะโอเคอ่ะงั้น ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างเหนื่อยเลยทีเดียวเนี่ยอ่ะกลับมาที่ถนนหมายเลข29ครับเอ้ยเดี๋ยวนะ ผมว่าผมกลับโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราจะมาจบ part แรกกันที่นี่นะฮะ และใน part หน้านะฮะเราจะมาตั้งชื่อให้กับ คู่แข่งกันเลยนะฮะผมคิดไปแล้วว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับผมขอให้คุณจอยฮิวโปเกมอนก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาพักกันก่อนนะสำหรับ part แรกนะฮะ ใน part แรก part นี้นะฮะเราก็ไปหามิสเตอร์โปเกมอนนะครับแล้วก็ได้ไข่มาใบหนึ่งนะครับแล้วก็เจอกับคู่แข่งนะฮะก็ยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรครับผมคิดแล้วจะตั้งชื่ออะไรนั้นก็ติดตามกันใน part หน้านะฮะโอเคผมรู้สึกปวดหัวมากครับปวดหัวจริงๆครับกับโลกใบนี้ครับโลกโคตรมั่วแม่งมั่วอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันระห่ำเกินไปอ่ะมัน คือคิดดูนะเราเป็นโปเกมอนน้ำแข็งแมลงใช่ป่ะแพ้ไฟคูณ4ครับเรามีท่าโจมตีท่าไฟที่แรงที่สุดแล้วก็มาเจอกับส่วนตัวแรกครับเลเมเลดมันเป็นท่าอะไรก็ไม่รู้อะท่ามือตีไม่เข้าใช่ไหมแต่ว่ามันมี2 ability อะมันมีแฟลไฟด้วยแล้วก็ใช้ท่า Flare Blitz ได้อีกด้วยคือน่ากลัวมากอะคือเราเกือบตายเหลือ2ตะกี้อะ ยังไงก็ขอพักก่อนแล้วกันนะฮะโอเคสำหรับ part นี้ครับ part แรกนะครับก็ค่อนข้างราบรื่นแล้วมั้ง <laughs> อ่ะใครที่ชื่นชอบนะครับ Pokemon Heart Gold Extreme นะครับ Randomizer Nuzlocke นะครับ part แรกนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเราไว้เจอกันใหม่ครับใน part หน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ